สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็หารถราคาเบาๆนะคะ เพื่อมารีวิวให้เพื่อตอบสนองความต้องการของทุกๆคนนะคะ Toyota Corolla คันนี้นะคะ ปี 1993 ค่ะ ราคา 49,000 บาทนะคะ รูปอาจจะมีน้อยหน่อยนะคะ รายละเอียดก็น้อยไปนิดนึง แต่ว่าก็สภาพโดยรวมคือพร้อมใช้งานนะคะทุกคน ถ้าใครต้องการสนใจเพิ่มเติมก็เบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ รถสีตามสภาพนี้เลยนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ วิ่งไกลๆได้สบายนะคะ เครื่องดีอยู่ค่ะ เครื่องเสียงก็ใช้ได้นะคะ มีวิทยุเนาะ แอร์เย็นค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปได้เช่นเคยนะคะ มีแต่รูปภายนอกให้ดูกันนะคะคันนี้ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมนะคะ แนะนำว่าให้โทรตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะ ทางช่องของเรามีรูปมาให้ดูแค่นี้จริงๆค่ะ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ